สวัสดีครับ พบกับบวนสอนทริคอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูโจทย์เตรียมสอบเข้าม.1 ข้อต่อไปกันครับเป็นการคูณเศษส่วนนะครับ การคูณเศษส่วนจำได้ไหมครับ เทคนิคหรือหลักการคูณเศษส่วนให้จับเศษคูณเศษ จับส่วนคูณส่วนครับ สามารถตัดทอนกันได้ตัดทอนกันเลย ในที่นี้เลขดูเยอะดูเหมือนยากแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เราแบ่งเลยครับ เศษกับส่วนข้างบนคือเศษข้างล่างคือส่วน เลขตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ เราตัดทอนกันเลย ในที่นี้ 2 ตัด 2 3 ตัด 3 4 ตัด 4 เห็นไหมครับ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ข้างบนเหลือแค่ 1 คูณอยู่กับ 360 หารข้างล่างเหลือแค่เลข 5 1 คูณอะไรได้ตัวเดิมครับ เพราะฉะนั้นเราเหลือแค่ 360 หารด้วย 5 เท่านั้นเอง เราก็ตัดทอนกันได้เลยครับ 5 1 5 5 7 35 เหลือ 1 5 2 เป็น 10 72 ตรงกับข้อไหนครับ ตรงกับข้อ 4 เห็นไหมครับ โจทย์ดูเยอะดูเหมือนยาก แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ การคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัดทอนกันได้ให้ตัดทอนกันก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ